เดี๋ยวปูนะครับนี่แบบนี้ครับ
อ่าโอเค
อืมฝากถึงเสี่ยบอลด้วยนะครับ อืม
ตักน้ำจิ้มใส่ดิใส่หอมใส่อะไรด้วย
อืมอย่างนี้ครับอย่างนี้ใช่ไหมครับอืม เดี๋ยวครับท่านผู้ชม
เนี่ย พอดี
อืม อืม
โอ้โห
อืม อืมอืม
อุ้ย
อืมครับอืม สุดยอดครับ
โอเค
สุดยอดครับครับ อือหือ ครับอันนี้เป็นอีกหนึ่งเมนูครับ อันนี้เป็นน้ำจิ้มใช่ไหมครับ
อืม
น้ำจิ้มหมูกรอบ
กินหมูกรอบ
ครับ อ๋อต้องหั่นอย่างนี้เลยครับท่านผู้ชม อืม
แป๊บนึงนะ
ครับไม่ ครับตอนนี้ก็ เห็นไหมเห็นไหมพ่อปูทำอะไรอยู่ลูกเห็นไหม
อืม
ครับโอเค ไป อ่า
ผมดู
ผงนัว สองนะครับ พริกป่นนี่
มันมีแค่นี้
พริกป่นนี่เทเลยนะครับแล้วแต่ชอบนะครับชอบ
ไม่ใช่มันมีแค่นี้
เอาละ <laughs> แต่ตอนเมื่อเย็นเนี่ยแต่แม่โขกไปแล้วเนาะ โอเค กี่ปื้ดนะครับสี่ปื้ดนะครับ
เออ น้ำตาล
อ่าน้ำตาล นี่ครับอืมโอเค น้ำจิ้มนี่ได้ สุดก็ น้ำมะขามนะครับเออ สองช้อนนะครับ
อืมแถม
สามอ่าแถมนะครับ
แล้วก็ตาลปี๊บ
น้ำตาลปี๊บ อืม น้ำตาลปี๊บนี่ช่วยให้รสชาติของน้ำจิ้ม
นัวนัว
นัวเนาะครับ
เพราะว่าน้ำตาลทรายอ่ะมันจะหวานแบบ มันหวานไม่กลมกล่อมอ่ะ
อืมครับ
แต่คือมันก็ต้องใส่สองอย่างมันจะได้ ถ้าใส่น้ำตาลปี๊บอย่างเดียวมันก็จะแบบ หวานในนี่ไป
อืม
มะนาว
อ่า นี่ก็มะนาว ดูนะครับ อ่าหนึ่งลูกผ่านไปนะครับ
อ๋อ
ครับ อ่าทีนี้เราก็ ละลาย
น้ำตาล
อืมละลายน้ำตาล
โอ้
ครับ ครับลูก โอ้ครับแล้วก็ใส่นี่นะครับอ๋อ
แล้วก็
นี่
ครับ ครับตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับพี่ปู
โอ้
เรียบร้อย
ครับผมครับ
นี่
ใครคะสวัสดีค่ะ
จับจับ
อืม
อืม
ครับ
ผมชิม
นะครับอ่ะเดี๋ยวจะให้เชฟถือกล้องให้นะครับ อ่ะนี่ครับคาเขียงเลยอ๋อไม่ใช่ซอยจุนะครับ <laughs> นะครับ อ่ะ มือเลยนะครับอืม ชิ้นนี้นะครับ มันมัน โอ้ มันแตกดีมากเนาะดู อ่ะอย่างนี้เลยครับอืม อืมครับ กลืนน้ำลายก่อน
ฟังเสียง
อืม อืม
อันนี้ธรรมดาไป
อืม
ต้องจิ้มทั้งชิ้นแล้วก็กิน
อืม เดี๋ยวปูนะครับนี่แบบนี้ครับ
อ่าโอเค
อืมฝากถึงเสี่ยบอลด้วยนะครับ อืม
ตักน้ำจิ้มใส่ดิใส่หอมใส่อะไรด้วย
อืมอย่างนี้ครับอย่างนี้ใช่ไหมครับอืม เดี๋ยวครับท่านผู้ชม
เนี่ย พอดี
อืม
นี่มันนี่ไหม
อืม
โอ้
โอ้โห
อืม
โอ้ครับ
อืมอื ม
โอ้ไม่ชม
อื
เฮ้ย
มา
มครับอืมขออนุญาตครับ
โอเค
ขออนุญาตครับ
โอ้
ครับ อืม ครับ อืม
ตรงนี้
อืม
นี้
อื้อหือฟังเสียงครับ
อย่าเอาวันยี่มาจะมันนี่ ว่า ว่า
ครับ
นี่มาที่มันก็มัน
โอเคครับ
ที่มานี่มาที่นี่เรามาเจอมันก็มีกันนี่
โอเคครับ
ว่าว่า
โอ้ครับครับ
นี่
โอ้ยโอ้ยโอ้ย